เรื่องนี้กำลังถูกตั้งคำถามนะคะว่าเป็นการ แสดงออกเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือว่าเป็นการละเมิดศาสนา แต่อีกด้านหนึ่งสำหรับสวีเดนแล้วเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น อาจจะกระทบต่อความพยายามขอเป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
แม้ตำรวจสวีเดนจะยืนยันว่าการอนุญาตให้มีการประท้วงเป็นไปตามสิทธิเสรีภาพในการพูด และไม่ได้ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยในทันที แต่ประเด็นดังกล่าวกำลังสร้างความไม่พอใจให้กับชาวมุสลิมในหลายประเทศ ที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคำสอนสูงสุดของศาสนา ถือเป็นการละเมิดอย่างรุนแรง หลังก่อเหตุซาวานโมมิกาผู้อพยพชาวอิรัก ซึ่งมีแนวคิดต่อต้านอัลกุรอาน ถูกจับดำเนินคดีในข้อหายุยงปลุกปั่นเพื่อต่อต้านกลุ่มชาติพันธุ์ พร้อมกับเสียงสะท้อนว่าตำรวจอนุญาตให้เขาแสดงออกแบบนี้ได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในสวีเดน เมื่อเดือนมกราคมมีการเผาคัมภีร์อัลกุรอานหน้าสถานทูตตุรกี หลังจากครั้งนั้นตำรวจออกคำสั่งห้ามชุมนุมหรือแสดงออกในลักษณะนี้อีก จนกระทั่งซาวานโมมิก้ายื่นอุทธรณ์ต่อศาลสวีเดน มีคำสั่งว่าตำรวจไม่มีเหตุผลทางกฎหมาย ที่จะขัดขวางการชุมนุมนำมาสู่เหตุการณ์ครั้งล่าสุด
We should not tolerate this thing.
ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ความเห็นว่าเราไม่ควรทนกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องที่ดีในการเหยียดหยามผู้อื่น
Freedom of speech is very
ชาวสวีเดนคนอื่นบอกว่าเสรีภาพในการพูดเป็นสิ่งสำคัญมาก
important, but I think
แต่การเผาหนังสือ
burning a religious book,
ศาสนาไม่ใช่เสรีภาพ ในการพูดแต่เป็นการยั่วยุ
it's not freedom of speech. It's another.
ด้านรัฐบาลสวีเดนพยายามสื่อสารว่าไม่เห็นด้วยกับการแสดงออกเช่นนี้ กระทรวงการต่างประเทศสวีเดนแถลงว่าเป็นการกระทำที่ไม่เคารพและเป็นการยั่วยุอย่างชัดเจน การแสดงออกถึงการเหยียดเชื้อชาติ ความเกลียดกลัวชาวต่างชาติ และการไม่ยอมรับที่เกี่ยวข้องนั้นไม่มีอยู่ในสวีเดนหรือในยุโรป
Yeni kabine üyelerimizi.
เรื่องที่เกิดขึ้นกำลังสะเทือนไปถึงการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของสวีเดน ที่ประเทศสมาชิกทุกประเทศต้องเห็นชอบเท่านั้น ซึ่งตุรกีเป็นกุญแจสำคัญที่จะรับหรือไม่รับสวีเดนเข้าร่วมนาโต้ ก่อนหน้านี้ผู้นำตุรกีมีท่าทีไม่ยอมรับหลักการจากประเด็นชาวเคิร์ดอพยพ เรื่องอัลกุรอานกำลังเป็นเชื้อไฟครั้งใหม่ ที่ทำให้สวีเดนต้องหาทางออกให้ได้ ก่อนการพิจารณาในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ ความไม่พอใจของชาวมุสลิมกำลังสะเทือนไปถึงบทเรียนครั้งใหญ่ในปี 2015 เมื่อผู้ก่อเหตุบุกกราดยิงในสำนักงานของชาลีแอบโด นิตยสารเสียดสีของฝรั่งเศสในกรุงปารีส จากการตีพิมพ์การ์ตูนล้อเลียนศาสดาของศาสนาอิสลาม มีผู้เสียชีวิต 12 คน ซึ่งเรื่องนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในหลายด้าน รัฐบาลสวีเดนกำลังถูกจับจ้องในท่าทีต่อจากนี้ และกำลังถูกกดดันว่าจะวางแนวทางอย่างไร ระหว่างเสรีภาพในการแสดงออกกับการนับถือศาสนาที่เป็นความศรัทธาของผู้คน ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน